วันนี้มาขึ้นยางครับ ยาง นี่พนักงานขึ้นยางครับนี่รอขึ้นยางอยู่ครับ
အာရှာပြီးတော့အဲစိတ်မလုံးခိုင်းမနဲ့ဘိုက်တလုံးကြီးသွားလို့ဘာမှမတွေ့လားဆိုပြီးတော့ပြရလား
รอขึ้นยางไปที่ น่าจะสวนส้มนะครับนี่ส่วนขึ้นยางครับ นี่พนักงาน ชาวเพื่อน พี่น้องชาวเพื่อนบ้านครับนี่
ကနေ
เอาม้วนใหญ่ๆเลยเอาม้วนเท่าดิโป้เนี่ยดูดม้วนเท่าดิโป้เนี่ย บุหรี่เนี่ย เออ
กระดาษมันเล็ก
เออม้วนเท่าดิโป้ดูด
กระดาษมันเล็ก
เออ ฮะ
กระดาษมันเล็ก
เออ
ဒါမိမနဲ့စကားတဲ့
นี่ครับเศษยาง
ဒီကတည်းကဒီကလာ
รอรถโฟล์คลิฟต์มาขึ้น ยางครับ นี่ครับ ครับเศษขี้เศษยางครับ จะเอาไปรอใหม่ครับรอใหม่ รอใหม่ นี่ครับ รถที่กำลังรอขึ้น เศษยาง นี่ครับพนักงานครับรอ ขึ้นยาง ขึ้นไปแล้วครับ ขึ้นไปแล้วนี่1 3 ตัน ยังเหลืออีก หนึ่งกองครับนี่ไอ้กองใหญ่ นี่ครับ ขึ้น นี่กำลังนั่งรอ รถโฟล์คลิฟต์รอ
ကာလေးကြီးကပဲ
นี่นะครับสวัสดีครับ